ขอโทษนะครับ ขอโทษนะครับ ขอโทษที่ผมไม่ได้ลงคลิปหลายวันเลยนะครับ ผมไม่ได้ขี้เกียจนะครับ จริงๆนะ ก็เราอยู่กันในเกม Bee Swarm Simulator เป็น part ที่ 2 แล้วนะครับ กับผม godgage นะ part ที่ 2 ดีไหมวะ คือวันนี้เนี่ยผมจะมาทำการบอกวิธีทั้งหมดในการรับ mythic egg เท่าที่ผมรู้นะ วงเล็บเท่าที่ผมรู้
Okay.
งั้นเป็น EP 1.5 แล้วกัน เพราะว่าวันนี้ผมไม่ได้ เล่นให้ดูอะไรเยอะแยะนะครับ เดี๋ยวเพื่อไม่ให้การเสียเวลาเนี่ยเรามาเริ่มกันเลยนะ วิธีแรกนะครับที่ เราสามารถรับ mythic egg ได้แบบฟรีๆเลยก็คือ การทำ quest ของ Brown Bear นะครับ ไอ้เจ้าหมีสีน้ำตาลเนี่ยเมื่อเราทำ quest ครบ 100 quest เราจะได้ mythic egg มาฟรีๆ1ฟอง โอเคครับ เมื่อทุกท่านเนี่ยมาอยู่ในหน้า description ของเกม Bee Swarm Simulator เนี่ย เกมเขาก็ได้ทำการอธิบายไว้แล้วนะครับ ว่าถ้าสมมุติว่า ท่านผู้ชมทำครบ 25 quest ก็จะได้ Silver Egg มา ถ้า 50 quest ก็ได้ Gold Egg 75 quest ก็ได้ Diamond Egg แล้วก็ 100 quest 100 quest เนี่ยจะได้ Mythic Egg มาฟรีๆเลยนะครับ ซึ่งถ้าเราทำเลย 100 quest ไปเนี่ยมันก็จะมีของรางวัลให้อยู่อีกนะ ซึ่งไอ้เจ้า quest มีสีน้ำตาลเนี่ยอยากจะบอกว่าเมื่อทุกท่านรับไปแล้วแล้วทำเสร็จ1 quest เนี่ยมันจะ cooldown 1ชั่วโมง ถึงจะรับได้อีก quest หนึ่งนะครับ นั่นแปลว่าคุณผู้ชมต้อง รอถึง 100 ชั่วโมงในการได้มันนะครับ ก็จบไปแล้วนะครับสำหรับวิธีที่ 1 เรามาต่อกันวิธีที่ 2 เลย โอเคครับสำหรับวิธีที่ 2 นะครับ ก็เราต้องไปฆ่า Commando Chick นะครับ ซึ่ง มันจะอยู่ข้างๆกับหมีสีน้ำตาลเลยนะครับ นี่มันจะอยู่ตรงโพรงตรงนี้ก็เข้าไปเลยนะครับ นี่เจ้าตัวนี้ เจ้าตัวนี้ เราต้องฆ่าเจ้าตัวนี้เนี่ย Commando Chick 50 ตัวนะครับ แล้วเราจะได้ mythic egg มาฟรีๆ1ฟองนะครับ ซึ่งมันไม่ใช่เรื่องง่ายเลยนะที่มันจะฆ่าได้ เพราะว่า เราฆ่าไปเรื่อยๆเนี่ยเลเวลมันก็จะสูงขึ้นเรื่อยๆนะครับ ผมเคยบอกเอาไว้ใน EP ที่ 1 นะ แต่ก็จะเอามารวมกับ EP นี้ด้วยแล้วกัน ต้องฆ่าให้ครบ 50 ตัวนะครับ แล้วมันจะ drop mythic egg มาให้เรา 1 ฟองนะ ซึ่ง <laughs> อย่างที่บอกไปครับเลเวลจะสูงขึ้นเรื่อยๆ แล้วถ้ามันสูงขึ้นเรื่อยๆเนี่ยผึ้งเราก็จะตี miss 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 อย่างนี้เลย มันใช้เวลานานมากๆนะครับในการฆ่า 1 ตัวนะ เดี๋ยวไปดูวิธีต่อไปกันเลยเนาะ ให้ทุกท่านขึ้นมา top field แล้วมันจะมี Mondo Chick spawn อยู่ ซึ่ง Mondo Chick เนี่ยจะเกิดทุกๆ 53 นาทีนะครับ Mondo Chick เนี่ยเมื่อเราฆ่าเสร็จมันจะมีโอกาส drop mythic egg ซึ่งโอกาสก็ น้อยมากๆ ใช่ มันน้อยมากจริงๆนะครับ ก็ผมทำการฆ่าไปหลายตัวมากๆเลยผมแน่ใจแล้วว่าผมฆ่าเกิน 20 ตัว แต่ก็ยังไม่เคยได้ mythic egg จากมันนะ แต่ผมเคยไปเห็นคลิปของคนอื่นแล้วมันได้จริงๆนะครับ ค่อนข้างที่จะหลายคนเลย เพราะฉะนั้นเนี่ย มันโดชิก็เป็นหนึ่งในวิธีในการหา mythic egg แบบฟรีๆนะครับสำหรับสายฟรี นั่นก็คือสายของผมนั่นเอง ทุกท่านครับ ผมมี trick ในการฆ่ามันโดชิกอย่างรวดเร็วแล้วก็ได้หลายๆตัวด้วยนะครับ คืออาจจะไม่ต้องรอนานถึง 53 นาทีนะครับ เพราะว่ารอจนรากงอกเลยทีเดียวนะ วิธีง่ายๆนะครับ ก็ให้ทุกท่านไปโหลด BTR Roblox มานะครับ แล้วก็ใช้หาเซิร์ฟคนน้อยนะครับ ใครที่ไม่รู้วิธีการโหลด BTR Roblox นะครับ ก็สามารถย้อนไปดูคลิปสอนฟาร์มโรกูนสอนฟาร์มเยน RC ที่ 10 ล้าน RC ใน 1 วันน่ะ ในช่องผมได้เลยนะ คลิปนั้นผมจะสอนวิธีการโหลด BTR Roblox แล้วก็สอนการใช้สอนถึงข้อดีของ BTR Roblox นะครับ ก็แนะนำว่าให้เป็นเซิร์ฟประมาณคน 2 คนก็ได้ แล้วก็ไปตีมันโดชิกนะครับ
Okay.
เปลี่ยนเซิร์ฟไปเรื่อยๆแล้วก็หามันโดชิกตีไปเรื่อยๆนะครับ จะได้ mythic egg ที่รวดเร็วขึ้นนะจะได้ฟาร์มได้รวดเร็วขึ้น แล้วก็จะได้ไม่ถูกคนแย่งด้วย นี่นะครับ เมื่อทุกท่านเข้ามาเนี่ย เห็นไหม เวลามันจะลดลงมากกว่าแต่ก่อนเลยเว้ย อย่างเซิร์ฟที่แล้วรอประมาณ 40 กว่านาทีนะครับ ผมย้ายเซิร์ฟอีกเซิร์ฟหนึ่งเซิร์ฟ2คนเนี่ย รอเพียงแค่ 4 นาทีนะครับ แล้วก็ถ้าถามว่า เฮ้ยพี่ แล้วถ้าผมเปลี่ยนเซิร์ฟมาแล้วมันไม่มีใครตีด้วยกับผมเนี่ย แล้วผมตีมันไม่ได้อะผมตีมัน miss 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 ตีมันลำบากมากอะก็ไม่ต้องห่วงนะครับ เพราะว่ามันโดชิกเนี่ย ต่อให้ทุกท่านไม่ตีมันอะมันก็จะเลือดลดเองอัตโนมัติเลยเว้ย มันจะเลือดลดพอๆกับเวลา 15 นาที ก็หมายความว่า 15 นาทีอ่ะมันจะตาย 1 รอบ มันจะตายเองอัตโนมัติ ใช่ ก็ให้ทุกท่านเนี่ยมาตอนสักประมาณ 2-3 นาทีสุดท้ายก็ได้ แล้วก็มาทำ damage มันสักนิดนึงเนาะ แล้วพอมันตายก็วิ่งเก็บของได้ตามประสงค์เลยนะครับ ก็ประมาณนี้เนาะ โอเคนะครับ ก็สำหรับวิธีที่ 4 นะครับ เราก็ต้องฆ่าไอ้เจ้าหอยทากตัวนี้เนี่ย ที่มันมีเลือดเริ่มต้นคือ 30 ล้านนะครับ เป็นอะไรที่เยอะมาก ผมไปดูคลิปหนึ่งของทางฝรั่งมานะครับ เขาฆ่าตัวนี้แล้วเขาได้ mythic egg มานะ แต่ก็ไม่รู้ว่ามันเป็นเรื่องจริงสักแค่ไหนนะครับ เพราะว่าผมเห็นแค่คลิปของคนเดียวเองนะ ที่เขาได้ mythic egg จากไอ้ตัวหอยทากตัวนี้ หรือว่าถ้าได้เนี่ยมันก็จะโอกาสน้อยออกน้อยแบบน้อยมากๆ แต่อาจจะแทบไม่ออกเลยด้วยซ้ำไป ก็สำหรับวิธีนี้ก็ประมาณนี้นะครับ ทุกท่านก็มีผึ้งที่เลเวลสูงประมาณหนึ่งเลยนะ เราก็ต้องแนะนำว่าให้มี Vicious Bee ด้วย มันจะได้ตีไอ้หอยทากตัวนี้เร็วๆ แล้วก็แรงๆนะครับ ซึ่งก็ใช้เวลาเป็นวันเลยแหละในการฆ่าหอยทากตัวนี้ โอเคครับ ก็เดี๋ยวไปดูวิธีสุดท้ายกันเลยนะครับ วิธีที่5เนี่ยเป็นอะไรที่ง่ายมากๆเลยนะครับ นั่นก็คือขั้นแรกกดมาที่ shop แล้วก็เลื่อนลงมา <laughs> เลื่อนลงมาเลย นี่นะครับ mythic egg
1,200 Robux
ก็ถ้าใครว่ารวยก็เติมไปได้นะครับ เป็นไง วิธีนี้ง่ายที่สุดแล้ว เป็นวิธีที่ง่ายมากๆ เพียงแค่คุณคลิกหนึ่งที เงินใน account ของคุณก็จะหายไปอย่างรวดเร็ว แต่ได้ mythic egg มา ก็ประมาณนี้นะครับสำหรับวิธีทั้งหมดที่ผมรู้นะ ก็ EP นี้เป็น EP สั้นๆนะครับ อาจจะไม่ได้ตัดอะไรมากเนาะ โอเคครับ ก็สำหรับคลิปนี้ก็มีเพียงเท่านี้เนาะ ขอโทษที่
หายไปนานนะครับ กูไม่ได้ขี้เกียจนะ อิอิ
ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ แล้วก็กด Subscribe ให้ผมด้วยนะครับ สำหรับคลิปนี้ไปแล้ว บ๊ายบาย วู้ฮู้